สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ghost Record ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวลี้ลับเหนือธรรมชาติ เสียงบันทึกจากความมืดที่รอให้คุณมาสัมผัส วันนี้ผมจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวที่น่าขนลุกที่สุดเรื่องหนึ่งที่เราเคยได้รับมาครับ มันเริ่มต้นจากความฝันที่จะมีบ้านในฝัน แต่กลับกลายเป็นฝันร้ายที่ติดตัวไปชั่วชีวิต เรื่องราวของต้นและข้าว คู่รักหนุ่มสาวที่ตัดสินใจซื้อบ้านเก่าหลังหนึ่งในราคาที่น่าเหลือเชื่อ โดยไม่รู้เลยว่าภายใต้ความสวยงามของมัน มีความลับที่กระหายรอคอยพวกเขาอยู่ เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อประมาณ1 ปีที่แล้วครับ ต้นและข้าวเป็นคู่รักที่เพิ่งแต่งงานกัน พวกเขากำลังมองหาบ้านหลังแรกเพื่อสร้างครอบครัว ต้นทำงานเป็นสถาปนิก ส่วนข้าวเป็นนักเขียนอิสระ ทั้งคู่ฝันว่าอยากจะมีบ้านสไตล์วินเทจที่มีสวนสวยๆสงบๆอยู่นอกเมืองใหญ่ แต่ก็ยังสามารถเดินทางเข้าเมืองได้อย่างสะดวกสบาย และแล้วความฝันของพวกเขาก็เป็นจริงครับ เมื่อพวกเขาได้ไปเจอประกาศขายคฤหาสน์เก่าหลังหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ในอำเภอเล็กๆแห่งหนึ่งที่ห่างจากกรุงเทพไปไม่ไกลมากนัก คฤหาสน์หลังนั้นมีเนื้อที่กว้างขวาง มีสวนสวยร่มรื่น ตัวบ้านเป็นสถาปัตยกรรมแบบโคโลเนียที่ดูคลาสสิกและสง่างามมากครับ ที่น่าตกใจคือ ราคาที่เสนอมานั้นถูกกว่าราคาทั่วไปอย่างไม่น่าเชื่อ ราวกับว่าเจ้าของเก่าต้องการรีบขายอย่างเร่งด่วน ต้นและข้าวเดินทางไปดูบ้านด้วยตัวเอง พวกเขาประทับใจกับคฤหาสน์หลังนี้มากครับ แม้ว่าตัวบ้านจะดูเก่าแก่และมีร่องรอยของการใช้งานมานาน แต่โครงสร้างยังแข็งแรง ภายในตกแต่งอย่างสวยงามด้วยไม้สัก มีห้องโถงกว้างขวางและห้องนอนอยู่หลายห้อง ต้นและข้าวรู้สึกเหมือนพวกเขาได้เจอกับบ้านในฝันแล้วจริงๆ พวกเขารีบตัดสินใจซื้อคฤหาสน์หลังนี้แทบจะในทันที โดยไม่ได้สนใจถึงคำพูดของชาวบ้านบางคนที่พูดถึงบ้านหลังนั้น ด้วยสายตาที่หลุกหลิกและเสียงกระซิบว่า ไม่มีใครอยู่ได้นานหรอก หลังจากที่ต้นและข้าวได้เข้ามาอยู่ในคฤหาสน์ ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะราบรื่นดีครับ พวกเขาใช้เวลาในช่วงแรกกับการจัดข้าวของเครื่องใช้และตกแต่งบ้านใหม่ ความสุขของการได้อยู่บ้านที่ใฝ่ฝันทำให้พวกเขามองข้ามความผิดปกติเล็กๆน้อยๆไป แต่เมื่อเวลาผ่านไปประมาณ2 สัปดาห์ ความผิดปกติก็เริ่มปรากฏขึ้นครับ มันเริ่มต้นจากเสียงหยดน้ำปริศนาที่พวกเขาได้ยินตอนกลางคืน เสียงนั้นไม่ได้มาจากก๊อกน้ำที่รั่วหรือจากหลังคาที่น้ำหยด แต่เป็นเสียงหยดน้ำที่ฟังดูแหบแห้งและดังมาจากผนังห้องโถงใหญ่ ซึ่งเป็นผนังที่ไม่มีท่อน้ำอยู่ข้างในเลย ต้นและข้าวพยายามหาที่มาของเสียง แต่ก็ไม่พบกับอะไร เสียงนั้นจะดังขึ้นมาเป็นจังหวะในสม่ำเสมอช่วงเวลากลางคืน และจะหยุดไปเองเมื่อมีแสงสว่าง นอกจากเสียงหยดน้ำแล้ว พวกเขายังเริ่มเจออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงกระทันหันในบางจุดของบ้าน ทั้งๆที่ไม่ได้เปิดเครื่องปรับอากาศ ต้นจะรู้สึกเหมือนมีลมหายใจเย็นเยือกรดต้นคอเขาในขณะที่กำลังทำงานอยู่ในห้องทำงาน และข้าวมักจะเจอรอยน้ำเล็กๆปรากฏขึ้นเองบนพื้นไม้ในห้องนอน ทั้งๆที่ไม่มีอะไรหกใส่ ที่น่าขนลุกที่สุดคือ บางครั้งในตอนกลางคืน เสียงกระซิบแผ่วๆก็จะดังขึ้นมา เสียงนั้นฟังไม่ชัดเจนนะครับ แต่ฟังดูเหมือนเสียงของคนกำลังกระหายน้ำอย่างรุนแรง มันจะดังมาจากทางทิศทางของห้องโถงใหญ่เสมอ ต้นและข้าวเริ่มรู้สึกไม่สบายใจแล้วครับ พวกเขายังคงพยายามหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาอธิบาย แต่ในใจลึกๆก็เริ่มรู้แล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติ ความหลอนที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ต้นและข้าวเริ่มรู้สึกนอนไม่หลับ พวกเขาตัดสินใจที่จะค้นหาความจริงเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ คืนหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังตรวจสอบผนังห้องโถงใหญ่เพื่อหาที่มาของเสียงหยดน้ำ ต้นก็สังเกตเห็นว่า ผนังบางส่วนมีร่องรอยของการก่ออิฐฉาบปูนใหม่ ซึ่งดูไม่เข้ากับผนังส่วนอื่นๆของบ้านเลย ต้นเป็นสถาปนิก เขาจึงรู้ได้ทันทีว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติ ด้วยความสงสัย ต้นจึงลองเคาะผนังบริเวณนั้น และเขาก็พบว่า ผนังส่วนนั้นให้เสียงที่กลวงเปล่า ราวกับมีช่องว่างอยู่ด้านใน ต้นและข้าวตัดสินใจที่จะทุบผนังส่วนนั้นออก และสิ่งที่เขาพบก็ทำให้เขาต้องตกใจอย่างมาก หลังกำแพงนั้นเป็นห้องลับขนาดเล็กครับ ห้องนั้นมืดทึบ อับชื้น และมีกลิ่นเหม็นอับคล้ายศพ ภายในห้องมีเพียงโครงกระดูกมนุษย์ที่ผุกร่อนจนแทบจะเป็นธุลี ร่างนั้นกำลังนอนขดตัวอยู่ในมุมห้อง ข้างๆโครงกระดูกมีเหยือกน้ำเก่าๆที่ว่างเปล่าวางอยู่ และบนผนังห้องมีรอยขีดเขียนที่เลือนลาง ซึ่งดูเหมือนจะเป็นตัวเลขที่นับวันเวลา และข้อความสุดท้ายที่เขียนไว้คือ กระหายเหลือเกิน ทันทีที่พวกเขาเจอห้องลับนั้น อากาศในห้องโถงก็เย็นเยือกจับใจ และเสียงร้องโหยหวนที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานและความกระหาย ก็ดังขึ้นกึกก้องไปทั่วทั้งคฤหาสน์ เงาร่างของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่มีผมยาวรุงรัง ใบหน้าซีดเซียว ก็ปรากฏขึ้นยืนอยู่ตรงหน้าประตูห้องลับนั้น เธอจ้องมองมาที่พวกเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นและทรมาน สัญชาตญาณเอาตัวรอดสั่งให้ต้นและข้าวต้องวิ่งหนี พวกเขารีบหันหลังออกจากห้องลับ ตรงไปยังห้องโถงใหญ่ ผลักประตูออกไปอย่างแรง แต่ประตูกลับไม่ขยับ ราวกับถูกล็อกจากภายนอกด้วยแรงมหาศาล ความหวาดกลัวแล่นริ้วไปทั่วร่าง พวกเขาหันกลับไปมองที่ห้องลับอีกครั้ง เงาร่างของคนนี้ยังยืนอยู่ตรงที่เดิม แต่บัดนี้เธอไม่ได้ยืนเฉยๆ เธอค่อยๆก้าวเท้าออกมาจากห้องลับอย่างช้าๆ ช้าๆ เสียงลากเท้าที่แห้งกรักบนพื้นไม้ดังสนั่นไปในความเงียบ ดวงตาของเธอจับจ้องมองมาอย่างไม่วางตา เธอต้องออกไปจากที่นี่ ต้นตะโกนเสียงดัง เขาพยายามกระแทกประตูอีกครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผล ข้าวเริ่มร้องไห้ด้วยความกลัว เธอตัวสั่น มองไปรอบๆห้องโถงอย่างสิ้นหวัง แต่ทันใดนั้นเอง เสียงดังคลืดคลาดก็ดังมาจากด้านบน โคมไฟระย้าขนาดใหญ่ที่แขวนอยู่กลางห้องโถงเริ่มสั่นคลอนอย่างรุนแรง ราวกับมีใครบางคนกำลังดึงมันลงมา ข้าวหลบเร็ว ต้นตะโกน เขาคว้าแขนข้าวแล้วดึงเธอหลบไปด้านข้าง วินาทีต่อมาโคมไฟระย้าเนี่ยก็ร่วงลงมากระแทกพื้นอย่างแรง เศษแก้วและโลหะแตกกระจายไปทั่วบริเวณ วิญญาณตนนั้นยังคงเดินมาหาพวกเขาอย่างช้าๆ ท่าทางของเธอไม่ได้แสดงถึงความโกรธเกรี้ยว แต่เป็นความมุ่งมั่นที่จะจับพวกเขาไว้ในคฤหาสน์แห่งนี้ ต้นมองไปรอบๆอย่างรวดเร็วเพื่อหาทางออก เขาเห็นประตูบานเล็กๆที่อยู่สุดทางเดิน ซึ่งปกติแล้วจะถูกปิดตายไว้ พวกเขาจำได้ว่าตอนที่เข้ามาดูบ้านครั้งแรก เขาเคยลองเปิดดูแล้วแต่เปิดไม่ออก ต้นชี้ไปที่ประตูนั้นและให้ข้าววิ่งไป และรีบวิ่งนำไป ข้าวรีบวิ่งตามไปติดๆ เมื่อพวกเขามาถึงประตู ต้นพยายามเปิดมันอีกครั้ง เขาออกแรงดึงและผลักอย่างสุดแรง แต่ประตูก็ยังคงแน่นสนิทอยู่ ต้นทำยังไงดี มันไม่ไหวแล้วนะ มันเปิดไม่ออก ข้าวร้องไห้หนักมาก แต่ต้นก็ไม่ยอมแพ้ เขาใช้ไหล่กระแทกประตูอย่างแรงหลายครั้ง จนในที่สุดบานประตูก็เริ่มสั่นคลอนและเปิดออกมาด้วยเสียงดังเอียด แสงจันทร์ลอดเข้ามาในห้องทางเดินแคบๆที่มืดสนิท ต้นและข้าวไม่รอช้า รีบวิ่งเข้าไปในทางเดินนั้นทันที พวกเขาวิ่งไปตามทางเดินที่วกวนและเต็มไปด้วยฝุ่นละออง โดยมีเสียงลากเท้าของวิญญาณตนนั้นตามมาติดๆ ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงประตูที่เปิดออกสู่สวนหลังบ้าน ต้นรีบเปิดประตูและผลักข้าวขอออกไปก่อน จากนั้นเขาก็รีบออกตามไปทันทีอย่างไม่คิดชีวิต ตรงไปยังรั้วด้านหน้าของคฤหาสน์ และเมื่อต้นกับข้าววิ่งออกมาพ้นคฤหาสน์ได้สำเร็จ พวกเขาก็ทรุดตัวลงกับพื้นด้วยความเหนื่อยล้าและหวาดกลัว พวกเขามองกลับไปยังคฤหาสน์ที่ยืนตระหง่านอยู่ในความมืดมิด ราวกับอสูรร้ายที่รอคอยเหยื่อรายต่อไป ทั้งสองได้เรียกรถแท็กซี่ และได้กลับบ้านไปยังบ้านคุณแม่ของข้าวทันที ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ต้นและข้าวก็ไม่กล้ากลับเข้าไปในคฤหาสน์หลังนั้นอีกเลย พวกเขาทิ้งทุกอย่างไว้ข้างในและย้ายกลับไปอาศัยอยู่ที่บ้านคุณแม่เป็นหลัก ภายหลังต้นและข้าวได้กลับไปสอบถามเจ้าของบ้านคนเก่าอีกครั้ง และก็พบว่าเรื่องทั้งหมดเกิดจากความน่ากลัวของเจ้าของเดิม เจ้าของที่ว่านี้ก็คือมหาเศรษฐีคนแรกที่ได้ทำการสร้างบ้านคฤหาสน์หลังนี้ขึ้นมา เศรษฐีคนนั้นมีลูกสาวอยู่หนึ่งคน ซึ่งลูกสาวคนนี้ได้เสียชีวิตลงกระทันหันในบ้านหลังนี้ โดยที่คุณพ่อผู้เป็นเจ้าของบ้านคฤหาสน์หลังนี้ได้นำศพของลูกสาวคนนี้ขังไว้ในห้องลับแห่งนี้เพื่อให้ลูกสาวได้เฝ้าบ้านอยู่ แกไม่อยากให้ลูกสาวของแกหนีไปไหนทั้งสิ้น จนวันหนึ่งเมื่อเจ้าของบ้านหลังนี้ได้เสียชีวิตลง บ้านจึงตกเป็นมรดกของลูกหลานคนถัดไปในตระกูลนั้น และจึงประกาศขายให้เจ้าของมือที่สองนำมาอยู่อาศัยต่อ แต่เจ้าของไม่สามารถอยู่ได้นานเนื่องจากพบเรื่องราวลี้ลับต่างๆภายในบ้านหลังนี้ และจึงประกาศขายให้ทางคุณต้นและคุณข้าวได้มาซื้อต่อนั่นเอง ผมได้ทำการสอบถามคุณต้นและคุณข้าวว่า ปัจจุบันคฤหาสน์หลังนี้ยังคงอยู่ดีไหม และคุณต้นกับคุณข้าวได้ประกาศขายแล้วหรือยัง ซึ่งคุณต้นและคุณข้าวได้ประกาศขายคฤหาสน์หลังนี้ หากท่านใดที่สนใจจะเป็นเจ้าของคฤหาสน์หลังนี้ และคิดว่าคุณจะสามารถอยู่ร่วมกับวิญญาณหลอนตัวนั้นได้ ทางเรายินดีจะเป็นสื่อกลางติดต่อประสานงานให้ทุกท่านนะครับ หรือหากท่านใดมีเรื่องราวเล่าขานที่น่ากลัว อยากจะมานำเสนอแบ่งปันให้ทุกคนได้ยินได้ฟังกัน ก็สามารถส่งมาให้ทางผมได้เลยนะครับ ยินดีจะเป็นสื่อกลางให้ทุกคนได้ฟังในรายการ Ghost Record และอย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้ขอให้ทุกท่านฝันดี ฝันเห็นผีเต็มเตียง ราตรีสวัสดิ์ครับ